อืม สิทีนี้ ไม่ได้มาใช้โปรแกรมไอตัว โอ บี เอส นานเออเลยกูทีนี้ ทำยังไงวะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ออกจริงเปล่าวะ ทดสอบเสียงนะครับหนึ่งสองสาม รู้สึกเหมือนหมุนหมุนนะ หมุนไหมหมุนไหมทุกท่านหมุนไหม สอบเสียงนะครับหนึ่งสองสาม รู้สึกเหมือน หมุนฮะ อ่าสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ ไม่หมุนครับโอเคสวัสดีครับผมคุณมินสวัสดีครับ ฮีไม่ได้ใช้ โอ บี เอส นานเขินเลย <laughs> คือ คือปัญหาคือ Streamlabs ผมมันมีปัญหาหน่อยนึงไม่ใช่หน่อยเยอะเลยมันกด stream แล้วมันขึ้นไม่ได้นะครับเป็นอยู่ละสองวันผมไม่ได้ stream เลย อ่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เล่นไปด้วยอะไรด้วยเนาะเพลงเสียงดังไปไหมบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเอาของไปคืนก่อน เดี๋ยวเราไปทำอ่า daily ของหลอดอ่าของตัว Lord Knight ผมก่อนนะ มีของสองสามชิ้นนะครับที่ต้องคืนก่อน เราต้องไปตีมังกรก่อนนะครับเพื่อจะได้เอาของนู่นนี่นั่นเข้าไปเพราะผมก็อยากได้อยู่นะหลายๆชิ้นคือผมอยากได้มากๆเลยแล้วก็วันนี้จะเล่น Wizard ครับ เบื้องต้นก็คืออยากเล่น Wizard นะ โอเคเปิด macro เรียบร้อย ตัวไหนอ่ะตัวนี้ ได้ ซี บี บี มาด้วย เลยเอามาสลับเล่นตัว Wizard นะครับ เพราะว่า Wizard ผมมีปัญหาเรื่องเลือด แล้วก็ เอส พี นะครับ ปั๊มไม่ทัน เปลืองไปหน่อย ก็เลยเอา ซี บี บี มานะครับ นี่ผมจะใส่การ์ดอิซิล่านะครับ เพราะว่าจะเล่นสายเวทนะ ยังไงก็ ยังไงก็ต้องได้ใช้อะ อยากได้ succubus อะ succubus แม่งแพงชิบหายเลย incubus ถูกเอ succubus ถูกไอ้แพงกว่ากันเยอะเลยครับ น้องน่ารักนะ อยากได้น้องอะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม เบื้องต้นมาใช้ตัว โอ บี เอส มันจะดูคนนู่นนี่นั่นไม่ได้นะ แต่ จะพยายามนะครับ ถ้าใดถ้าท่านใดยังอยู่อยู่ก็แจ้งผมด้วยว่า ยังไม่หลับนะ โอเค ผมเพิ่มเพิ่มเสียงเพลงหน่อยแล้วกัน จะได้ไม่ เบาเกินไป คือส่วนตัวผมชอบเล่นนักดาบ แต่ก็ชอบเล่น Wizard ด้วยเช่นกัน คือนักเวทอะเป็นอะไรที่ ผมรู้สึกว่าสนุกนะ ในการเล่นจริงๆจังๆอะ คือเล่นจริงๆจังนักเวทอะสนุก แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> เวลาเล่นจริงๆจังๆแล้วตัวนักเวทมันกากชิบหายเลย ต้องใช้ตังค์เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา จริงๆนะ ทุกสายทุกนู่นนี่นั่นเลยแบบนักเวทเว้ย <laughs> ใช้ตังค์เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น คุณต้าสวัสดีครับ ซี บี บี คุณต้า ซี บี บี มีที่คลาสสิกไอเอล คลาสสิกนะครับผม ราคา สี่ร้อย บาทเอง <laughs> มัน ลามอ่ะคุณต้า ซี บี บี เอาเรื่องอยู่นะนี่นี่นี่ แถม ซี บี บี ที่นี่ วี พี นะครับ ซี บี บี ที่นี่ตีบวกได้ <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ซี บี บี ที่นี่ตีบวกได้นะคุณตา คุยกันนานละ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของเตรียมอะไรให้เรียบร้อย ไปร่วมกิจกรรมก่อน ส่วนโลเวอร์ โลเวอร์ โลเวอร์ อ๋อเฮียรีเชสโตนใช้เยอะจังเลย เอาเรื่อง ไอ โอ สาย auto ผมรอโล่งู อยู่เพราะใน ไอ โอ ไม่มีของ auto บิสแควร์ บิสแควร์ล่าสุดมีแค่ ปากไอตัว Charm of Nowhere ป่ะคุณตา ผมจำได้ว่ามันออกมาจากปีหนึ่งแล้วนะ มันมีเวอร์ชัน แอล ที จากไต้หวันมาหรือยัง ถ้า Charm of Nowhere เออ มันมาจากไต้หวันแล้วแบบเป็นเวอร์ชันอัพไออัปเกรดได้อะโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพอะ ไปดูของไต้หวันอะเขาออกแบบมาแบบ Abyss Chaser แม่งเล่นเล่นได้โคตรสนุกเลย หันมาดูเซิร์ฟ จี ที กับเซิร์ฟเอ่อ ไอ โอ แม่งกึ่มกึ่มอม <laughs> แล้วกว่าจะเก่งแม่งของเยอะชิบหาย แถมของนี่แบบไม่ค่อยมีคนใช้นะประเด็น เน็ตเน่าเน็ตอะไรบอกด้วยนะครับ ผมมีปัญหาแล้วว่ะทุกท่าน ผมมีปัญหาแล้วว่ะ เมาส์ผมไม่ เมาส์ผมเอาอันนี้เลยวะ เอฟ สอง skill อ๋อ สงสัยต้อง run administer ไหม run as administer G สี่จุดสอง ไปดาว ไม่ใช่ไปดาว ไปถอยตัว อ้าวทำไมไม่ มันไม่คลิกให้วะ เมื่อวานเนี่ยคลิกนะ เนี่ย กดคลิกแล้วไม่คลิก โอ้ what the fuck ช่างมัน โอ้ จะตาย ไม่มีโอดินก็ประมาณนี้ครับ จะตายให้ได้ ยิ่งมาโคเมาส์กึมๆแบบนี้อีกตาย บอกเลยตายอย่างเดียว ใส่เชโดฟ้าดีกว่า ไม่ชินนะ แป๊บนึงนะทุกท่าน ขออนุญาต set macro ก่อน Report โอเค macro color save สอง skill จี สี่ U สอง ปากมัน auto from the abyss แพ้เอง เอ่อ from the abyss คือถ้าปากมันใส่ได้คือ auto from the abyss ใช่ไหม แต่ถ้า แต่ถ้า เป็น Abyss Chaser ใส่อะครับ มันจะ ออกเป็น รู้สึกว่าไอ้ปาก from อ่า from อ่า Charm of Nowhere ตัวนั้นอ่ะ มันจะใส่ได้เฉพาะ Shadow Chaser แล้วก็เมื่อจำเป็นเมื่อจะ auto skill from the abyss ได้จำเป็นจะต้องมี skill ไอ้ from ไอ้ Shadow Spell ป่ะ มันถึงจะทำงาน อุ้ยคลิปบล็อก ทำไมรู้สึกว่าตัวนี้มันโบง่ายจังวะ ไม่กิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักเหมือนตัวอีกตัวหนึ่งอะตัวตัวหนึ่งผมเล่นเป็น Lord Knight นะ อู้มัน รู้สึกว่าเอ้ยมันโบได้นะมันมันเก่งเลยอะ แป๊บหนึ่งนะครับผมตีกับมาโคแป๊บหนึ่ง พี่ครับลูกพี่ครับเป็นอีกแล้วครับ สายเราทำมาโคใหม่ ตัดตั้งมาโคใหม่แป๊บหนึ่งครับ ลืมลืมลืมจะตาย อุตส่าห์ได้เมาส์ใหม่มาอุตส่าห์โลจิเทคเลยนะ F Recording keystroke and mouse click อ่ะ เฮ้ยช่างแม่ง เป็นทุกท่านเปลี่ยนเมาส์กัน โอ้โห เสียเวลาไปอีก คือไอตัวปาก From of อ่า From Time of Nowhere ครับผม ตัวนี้มันใส่ได้แค่ Abyss ครับ คุณคุณตาครับ โยนทิ้ง Logitech Logitech หัวกู <laughs> สู้เป็นเทคก็ไม่ได้หรอก ไอชิบหาย เออ โดนเข้าป่าแม่ง ไอชิบหาย เออ เออใช้ง่าย เนี่ยใช้ง่าย ไม่วุ่นวายไม่จุกจิก เสียเวลาไปตั้งยี่สิบนาทีการ test stream อะไรไม่รู้ไร้สาระชิบหายเลย คืนนี้น่าจะอยู่ยาวนะครับ ยาวนี่ที่คือประมาณสัก ที่หนึ่งที่สองอะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะ ในบ้านทักมาชิบหายละ ตัวนี้ก็จะต้องตอบแม่บ้านบ่อยๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวสองสามวันนี้ผมก็กลับบ้านไปงานแต่งแล้วนะครับ ถ้าสองสามวันนี้ผมไม่ได้ stream ไม่ต้องตกใจนะทุกท่านไม่ได้ไปไหนครับไปไปแต่งงานนะครับ ยินดีกับตัวเองด้วยแล้วกัน <laughs> แต่งงานแล้ว มีอะไรที่ต้องเตรียมเยอะไปหมดเลยนะทุกท่าน ไอ้ที่ผมยังไม่เตรียมคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่เรียก